คุณเคยสังเกตหรือเปล่าคะ เวลาเราไปซื้อของจากแม่ค้าทำไมแม่ค้าจึงคิดเงินทอนเร็วจัง ที่เป็นเช่นนี้ เพราะแม่ค้าเขามีเคล็ดลับค่ะ ถ้าเราซื้อผลไม้ราคา 67 บาท ให้เงิน 100 บาท แม่ค้าจะต้องทอนกี่บาทนะ แม่ค้าเขาได้คำตอบแล้วค่ะ พวกเราใช้เวลาคิดเท่าไหร่คะ นานหรือเปล่า ลองมาดูวิธีการคิดของแม่ค้ากันค่ะ ว่าทำไมถึงเร็วนัก 68 69 70 ทำไมแม่ค้าถึงพูดแบบนี้ แล้วทอนให้เรา3 บาทกันนะ ยังไม่ครบนี่นา อะแม่ค้าทอนมาเพิ่มอีกค่ะ 80 90 100 งงไหมคะ ว่าทำไมแม่ค้าจึงพูดแบบนี้ แล้วคิดว่าแม่ค้าทอนเงินให้เราครบหรือเปล่าคะ คำตอบก็คือ ให้เงินทอนครบถ้วนค่ะ ลองเอา100 บาท ซึ่งเป็นเงินที่ให้แม่ค้าลบด้วย 67 บาท ซึ่งเป็นราคาผลไม้จะเท่ากับ 33 บาท ส่วนแม่ค้าทอนให้เรา 3 บาท บวกกับ 30 บาท จะเท่ากับ 33 บาทพอดีเลยล่ะค่ะ แม่ค้าใช้วิธีการคิดแบบนี้ค่ะ ถ้าซื้อผลไม้ราคา 67 บาท ให้เงิน 100 บาท ครั้งแรกทอนให้ 3 บาท โดยนับเพิ่มจาก 67 บาท เป็น 70 บาท ครั้งที่ 2 ทอนให้ 30 บาท โดยนับเพิ่มจาก 70 บาท เป็น 100 บาท ดังนั้นลูกค้าจะได้เงินทอน 3 บวก 30 เท่ากับ 33 บาทค่ะ